ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้วผู้รู้แจ้งโลก ผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงเคารพบูชา เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงปรากฏชัดได้ด้วยตัวเอง ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ ตรัสรู้อริยสัจธรรมตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาโยมทั้งหลาย
ทีนี้ อย่างผู้ที่มีปัญญาแบบพระสารีบุตรใช่ไหมพระสารีบุตรนี้ ท่านก็ชื่นชมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมากนับตั้งแต่อย่างในสัมปสาทนียสูตรท่านก็บอกว่าไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งที่จะยิ่งกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทางสัมโพธิญาณ ในทางการตรัสรู้นะไม่มีใครยิ่งกว่าแล้ว ถามว่าทำไมเพราะพระพุทธเจ้าในอดีตก็ตรัสรู้เท่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นี้แหละ พระพุทธเจ้าที่จักมีในอนาคตมีอีกประมาณเท่าไหร่ก็ตามพระพุทธเจ้าองค์นั้นก็รู้เท่านี้นะไม่มีใครยิ่งกว่านี้อีกแล้วเนี่ยนะแต่ว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์จะไม่ได้เกิดพร้อมกันเนี่ยนะ จะไม่เกิดพร้อมกันนะพระพุทธเจ้าสององค์เนี่ยไม่เกิดพร้อมกันถามว่าทำไมบอกว่า จักรวาลรองรับไม่ไหวรองรับคุณไม่ไหวว่างั้นนะ พูดอีกในหนึ่งก็บอกว่าเรือที่นั่งได้หนึ่งคนนะลำเดียวลำได้หนึ่งคนเท่านั้นแหละปริมแล้วนะ ถ้าหากว่าคนเท่ากันน้ำหนักเท่ากันจะไปลงในลำเดียวกันนะรองรับได้ไหม ไม่ได้ฉันใดก็บอกว่าจักรวาลทั้งหมดเนี่ยรองรับคุณของพระพุทธเจ้าสององค์พร้อมกันไม่ได้ และอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่เกิดสององค์นะถ้าเกิดสององค์เนี่ยลูกบริษัททะเลาะกัน เนี่ยนะ บอกว่าพระพุทธเจ้าองค์ฉันแน่ว่าของเธออย่างเงี้ยนะก็ทะเลาะกันอีก แค่บอกว่าโอ้โหนี่จะมีพระพุทธเจ้าองค์หน้าอีกหนึ่งองค์เนี่ยแทบจะไม่นับถือองค์นี้เลยจะไปหันไปเอาองค์หน้าหมดนะ คือถ้าไม่นับถือองค์นี้ไปเนี่ยยังนึกไปว่าไปเจอองค์หน้าแล้วองค์หน้าท่านจะสอนยังไงขนาดองค์ก่อนนะเขายังไม่เอาเลยว่างั้นนะ มันไม่มีใครจะยิ่งกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทางสัมโพธิญาณในการตรัสรู้อันนี้พูดสรุปก่อนนะข้อสองก็คือ พระพุทธเจ้าในการสามเนี่ยนะพระพุทธเจ้าทั้งที่เป็นในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดพระพุทธเจ้าที่จะมีในอนาคตทั้งหมดพระพุทธเจ้าในปัจจุบันที่เหมือนกันคือละนิวรณ์ห้า มีจิตตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่อบรม โพชฌงค์เจ็ดแล้วก็ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเหมือนกัน อันนะพันถ้าจะพูดถึงว่าหลักปฏิบัติตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทำไง อันนะข้อปฏิบัติที่ตรงหนึ่งละนิวรณ์ มีจิตตั้งมั่นในสติปัฏฐานอบรมโพชฌงค์แล้วตรัสรู้อริยมรรคนั่นแหละเป็นข้อปฏิบัติที่รวบยอดที่สุด ทีนี้ต่อไป พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมในการแสดงธรรมอันนี้เอาสัมปสาทนิยสูตรมาพูดโดยสรุปคร่าวๆนะ พระองค์นั้นเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในการแสดงธรรมทั้งธรรมะฝ่ายดำและฝ่ายขาวพร้อมทั้งอุปมา เนี่ยนะอุปมาเป็นยังไงเนี่ยเอามาแสดงเอามาเปิดเผยประกาศทำให้ตื้นเปรียบเทียบอย่างชัดเจนหมดเลย อย่างข้อต่อไปก็พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมในเรื่องของกุศลบัญญัติคือบัญญัติในสิ่งที่เป็นกุศล บัญญัติในสิ่งที่เป็นกุศลที่พระองค์บัญญัติคืออะไรบ้างสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์และอริยมรรคมีองค์8เนี่ยนะถ้ากุศลธรรมเหล่านี้ประชุมกันเมื่อไหร่นะเป็น อริยมรรคใช่ไหมกุศลเนี่ยบัญญัติกุศลเหล่านี้นะถ้าประชุมกันเมื่อไหร่เรียกว่า โพธิปักขิยธรรมนะประชุมกันเมื่อไหร่เป็น อริยมรรคผลของอริยมรรคคือ อริยผลอริยผลนั้นอ่ะพระองค์แสดงระดับไหนเจโตวิมุตติและ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เพราะฉะนั้นโพธิปักขิยธรรมสติปัฏฐานเป็นต้นพระองค์แสดงเพื่อให้สิ้นสุดที่ไหน ที่อรหัตผลนั่นแหละนะ แล้วพระองค์นั้นเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในการแสดงอายตนะ นะแสดงอายตนะอายตนะคือคู่หนึ่งตาสี นะจักขายตนะรูปายตนะในลักษณะที่ประชุมนะถ้ามีตามีสีอะไรเกิด การรับรู้จะเกิดใช่ไหมมีหูมีเสียงอะไรเกิดการรับรู้จะเกิดมีจมูกมีกลิ่น การรับรู้ก็จะเกิดมีลิ้นมีรสการรับรู้ก็จะเกิดมีกายมีโพธพะการรับรู้ก็จะเกิดมีมโนมโนเนี่ย บางแห่งหมายถึงภวังค์นะเน้นไปที่ภวังค์มีมโนมีธรรมารมณ์มโนวิญญาณคือความคิดจะเกิดเพราะฉะนั้นอายตนะในลักษณะการ ประชุมกันขึ้นถ้าอย่างเช่นตากับสีเกิดขึ้นแล้วนะมันจะมีไออายตนะอันหนึ่งที่เป็นผลของสิ่งนี้คือธรรมายตนะเช่นเจตนานะเพราะหลังจากเห็นจะมีเจตนานะเจตนาก็ทำกรรมใหม่ต่ออายตนะเอาไว้มันจะสัมพันธ์กันต่อ ตัณหาเนี่ยจะเป็นเชื่อมอายตนะให้สืบเนื่องกับอายตนะรักษาให้สังสารวัฏเนี่ยยาวขึ้นตัณหาเขาก็ทำกิจอย่างนั้นพระพุทธเจ้าสามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาแสดงได้ทั้งหมดเลย ถ้าอย่างเช่นในอายตนะวิภังค์นะ คัมภีร์วิภังค์นะเช่นจักขุไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาไงนะ รูปายตนะจักขวายตนะก่อนนะจักขวายตนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา รูปายตนะนะสีทั้งหมดนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดานะอายตนะอื่นก็ นัยยะเดียวกันเนี่ยนะ มันพระองค์นี่ยอดเยี่ยมในการแสดงอายตนะทั้งหมดเนี่ยนะ แล้วต่อไปนั้นพระองค์เป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมในการก้าวลงสู่ครรภ์นะการเกิดในครรภ์เนี่ยนะเกิดในครรภ์เนี่ยบางสัตว์บางประเภทเลยเป็นไง ลงก็ไม่รู้นะจะจุติมาจะ ลงสู่ครรภ์ก็ไม่รู้อยู่ในครรภ์ก็ไม่รู้คลอดก็ไม่รู้ บางพวกนี่ลงรู้อยู่ในครรภ์รู้ คลอดไม่รู้บางพวกนี่รู้เฉยๆนะรู้แต่อย่างลงแต่อยู่ในครรภ์คลอดไม่รู้บางพวกนี้ รู้ทั้งสามการเนี่ยนะรู้ทั้งสามการเช่นพระโพธิสัตว์เนี่ยนะชาติสุดท้ายนะเฉพาะชาติสุดท้ายที่รู้ทั้งสามการอย่างลงสู่ครรภ์ก็รู้ที่เรียกว่าเกิดนะรู้อยู่ในครรภ์ก็รู้คลอดก็รู้ แล้วท่านนี้ฉลาดในการดักใจคนเนี่ยนะวิธีดักใจคนเนี่ยมีหลายประเภทด้วยกันนับตั้งแต่เทวดาบอกว่างั้นเถอะผีบอกหรือว่าใช้หลักวิชาบางอย่างมาคำนวณดักจิตคนนะและในที่สุดบางประเภทก็ดักจิตแบบใช้อภิญญาเนี่ยนะปรจิตตะรู้วาระจิตจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะเป็นต้น อันนั้นก็เป็นวิธีการยอดเยี่ยมในการดักใจคน แล้วก็ยอดเยี่ยมในทัศนสมาบัติคือสามารถแสดงถึงอาการ32นะผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นเนี่ยนะแล้วต่อจากอาการ32ให้บรรลุ มรรคผล คือหมายความว่าพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังบางพวกจุดจบแล้วได้สกทาคามีมรรค ขออภัยโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลบางพวกสกทาคามีบางพวกอนาคามีบางพวกอรหันต์เนี่ยนะนั้นการพิจารณาอาการ32เนี่ยจุดจบไม่ได้เท่ากันนะผลของการเจริญอันนั้นนะสิ่งเหล่านี้พระองค์ก็เอามาแสดงมาประกาศอย่าง ยอดเยี่ยมมากัน แล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงยอดเยี่ยมในการพูดถึงบุคคลเนี่ยนะบุคคลบัญญัติ บุคคลในที่นี้เน้นไปที่อริยะบุคคลนะบุคคลบัญญัติ7ประเภท ประเภทอุภโตภาควิมุตติหลุดพ้นในส่วนสอง ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นโดยปัญญาพวกกายสักขีทิฏฐิปัตตะ นะสัทธานุสารีธรรมานุสารีสัทธาวิมุตติปัญญาวิมุตติเนี่ยประเภทเนี่ยพระองค์เอามาแสดงทั้งหมดเรียกว่าพระอริยบุคคลเนี่ยนะ7ประเภท เนี่ยนะ แล้วพระองค์ก็ยัง เป็นผู้ที่มี ความเพียรนะมีประธานในที่นี้ก็คือการ เริ่มตั้งความเพียรเริ่มตั้งความเพียรในที่นี้หมายถึงการเจริญโพชฌงค์อันท่านเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยม ในประธานประธานคือการเริ่มตั้งความเพียรแล้วแสดง โพชฌงค์นั่นเองเนี่ยนะในการปฏิบัติตามโพชฌงค์ อันการปฏิบัติตามโพชฌงค์นี้เป็นยังไงก็จะได้กล่าวกันครั้งต่อไปอีกแต่ก็เคยกล่าวไปบาง ครั้งหนึ่งแล้วนะวันที่อาจารย์สุมิตรามานะวันนั้นแหละเราพูดถึงเรื่องโพชฌงค์ใช่ไหม ใครจำไม่ได้บ้างวันนั้น ผู้การจำแม่นกับเพื่อนนะ นะแล้วก็พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมในเรื่องของปฏิปทาสี่ใช่ไหมปฏิปทาไหนบ้าง ทุกขาปฏิปทาใช่ไหม พวกปฏิบัติทุกๆอ่ะทั้งหลายแหละทุกขาปฏิปทาถ้าตรัสรู้ช้าเรียกว่าทันธาภิญญาตรัสรู้เร็วเรียกว่า ขิปปาภิญญาพวกที่ปฏิบัติเป็นสุขนี่หมายถึงผู้ที่ได้ฌานผู้ที่ได้ฌานเรียกว่าประเภทสุขาปฏิปทาหรือปฏิบัติไม่นานบรรลุเลย สุขาปฏิปทานั้นถ้าตรัสรู้ช้าเรียกว่าทันธาภิญญาตรัสรู้เร็วเรียกว่าขิปปาภิญญาพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลประเภทไหน มรรคสี่ของพระองค์นะมรรคสี่เป็นสุขาปฏิปทาตอนที่เจริญมรรคจริงๆอ่ะนะ หลังขณะ ทุกมรรคอ่ะสุขาปฏิปทาแล้วทันธาขิปปาภิญญาหมดเลยนะแต่ว่าตอนที่ไปลองผิดลองถูกอันนั้นอ่ะกรรมเป็นปัจจัยให้ไปลองผิดลองถูกอันนะไม่ใช่เป็นตัวปฏิบัติจริงๆแต่ถ้าเพราะท่านเริ่มปฏิบัติที่เพื่อเกิดมรรคผลจริงๆอ่ะก็คือใน ถือว่าคืนวันวิสาขะใช่ไหมก่อนหน้านั้นอ่ะ ทีนี้ต่อไปก็พูดถึงพระองค์นั้นสามารถแสดงความยอดเยี่ยมในภาษาสมาจารย์ภาษาสมาจารย์หมายถึงมัญญาตเกี่ยวกับ คำพูดเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำทั้งหลายแหละนะว่าใครใช้คำแล้วเสียหายยังไงใช้คำแล้วดียังไงนะลักษณะการใช้วาจาทุกประเภทอันนี้ก็ยอดเยี่ยมในภาษาสมาจารย์เนี่ยนะยอดเยี่ยมในการใช้คำ ทีนี้ต่อไปก็พูดถึงยอดเยี่ยมในศีลสมาจารย์ศีลสมาจารย์ก็คือเรื่องของคนมีศีลทั้งหลายลักษณะของคนมีศีลเช่นเป็นคนมีสัจจะมีจาคะเป็นคนที่ตั้งมั่นอยู่ในสัมมาอาชีพไม่หลอกลวงเป็นต้นนั่นเองอันนี้เรียกว่าศีลสมาจารย์ ทีนี้ต่อไปก็พระองค์นั้นยอดเยี่ยมในอนุศาสนวิธีอนุศาสนวิธีก็คือยอดเยี่ยมในการตามพร่ำสอนว่าถ้าพร่ำสอนได้ระดับนี้นะคนนี้ได้โสดาบัน ถ้าพร่ำสอนระดับนี้นะคนนี้สกทาคามีเนี่ยจะรู้เลยว่าผลแห่งคำสอนเนี่ยจะเป็นยังไง นะแต่ถ้าบางแห่งเนี่ยพูดไว้เบ็ดเสร็จตั้งแต่ธรรมดาว่าเมื่อกลุ่มบริษัทฟังธรรมทั้งหมดบางพวกนี้ถึงไตรสรณคมบางพวกสมาทานศีลบางพวกได้ ออกบวชบางพวกได้อภิญญาได้สมาบัติบางพวกได้โสดาสกทาคานาคาเนี่ยอรหันต์เนี่ยก็ไม่เท่ากันนะสิ่งเหล่านี้พระองค์รู้หมดนะนี่เป็นความสามารถของพระองค์ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิมุตติญาณญาณในวิมุตติของแต่ละคนว่าชาติทั้งชาตินะคนนี้ได้โสดาบันเท่านั้น ชาติทั้งชาตินี้เลยคนนี้สกทาคามีคนนี้อนาคามีคนนี้ อรหันต์เนี่ยนะพระองค์จะรู้หมดในส่วนนี้เขาเรียกว่า วิมุตติญาณญาณในความหลุดพ้นของสัตว์ทั้งหลาย ส่วน นัยยะต่อไปก็คือยอดเยี่ยมในเรื่องบัญญัติสัสตทิฏฐิว่าทำไมคนจึงเป็นมิจฉาทิฏฐิกันที่พวกถือว่าเที่ยงอ่ะเนี่ย ก็คือพวกที่สัสตทิฏฐิส่วนหนึ่งก็คือจากการระลึกชาติได้ พอระลึกชาติได้ก็เห็นสัตว์เกิดเอ๊ะเห็นเกิดตายเกิดตายเกิดตายเอ๊ะมันเที่ยงนี่ไม่เห็นมีดับในระหว่างเลยเพราะฉะนั้นตายแล้ว เที่ยง เช่นเคยก็พูดถึงพวกที่ระลึกชาติได้นะจำชาติตัวเองได้โอ้ไม่สูญไม่สูญนี่เห็นไหมฉันเกิดชาตินั้นมาเกิดชาตินี้ แต่ว่าพอระลึกชาติได้แล้วอ่ะถ้าไม่ได้มีกรรมสกตาเป็นอย่างดีเนี่ยสำคัญว่าเที่ยงนะ สำคัญว่าเที่ยงอ้าวก็ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด คือที่จริงแล้วถ้าบอกว่าเอ๊ะสัตว์ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดแต่เที่ยงอ่ะถามว่าคำพูดขัดกันไหม ตายสัตว์เนี่ยเที่ยงนะแต่ตายเกิดตายเกิด คำพูดนี้ขัดกันไหม ขัดตอนแรกบอกว่าเที่ยงตอนหลังบอกตายเกิด นั้นเป็นยังไงกันแน่นะแต่ฉะนั้นพวกแต่ว่าสัสตะมิจฉาทิฏฐิบุคคลนะอย่าไปยืนยันว่าเขาจะต้องอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่บางครั้งอุเฉทบางครั้งสัสตะมันสับกันไปนะ สัตว์เนี่ยตายสัตว์นี่เที่ยงแต่ตายเกิดตายเกิด ไอ้ตายเกิดนี่บางทีถ้าเข้าใจไม่ถูกเป็นอุเฉท นะแต่เที่ยงสัสตะมันจะสับกันไป นะเพราะมิจฉาทิฏฐิบุคคลเนี่ยจึงบอกให้เขายืนยันอย่างใดอย่างหนึ่งยืนยันไม่ได้เพราะเป็นลัทธิที่มันขัดบางอย่างมันขัดกันเองอยู่ในตัว นะมันไม่จริงอ่ะ คือเป็นทิฏฐิที่ ไม่ได้มองความเป็นเหตุเป็นผลอย่างตลอดสายอะไร คือตามธรรมชาติของสังขารทั้งหลายเนี่ยนะชรามรณะมีอะไรเป็นปัจจัยมีชาติใช่ไหมชาติมีอะไรเป็นปัจจัยมีภพภพมีอุปาทานอุปาทานมีตัณหาตัณหามีเวทนานะก็ไล่ไปเป็นเหตุเป็นผลสัมพันธ์กันเนื่องเรียกว่าความเป็นไปของวัฏฏะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าไอ้พวกสัสตทิฏฐิบุคคลเนี่ยสำคัญทั้งหมดเนี่ยคือสัตว์ก่อน สัตว์เนี่ยเที่ยงนะเพราะไม่เห็นดับในระหว่างก็อยู่อย่างนี้แต่ว่ามันตายเกิดตายเกิดเอาสิ มันก็คำพูดที่มันขัดกันนะ ถามว่ามันขัดตรงไหนก็คือขัดตรงที่ว่าตอนแรกอะลัทธิว่าเป็นสัตว์ไปมีในสิ่งนั้นก่อน นะเพราะวิธีเขาถามว่าท่านเห็นว่าผมใช่ไหมเป็นคุณนะเป็นสัตว์ผมใช่ไหม ขนใช่ไหมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกใช่ไหมเป็นสัตว์บอกไม่ใช่เอางั้นเวทนาใช่ไหมเป็นสัตว์ไม่ใช่สัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมเป็นสัตว์บอกไม่ใช่แต่ละอันไม่ใช่สัตว์พวกนี้เป็นสังขารใช่ไหมสังขารเกิดจากปัจจัยใช่ไหมสิ่งที่เกิดจากปัจจัยเที่ยงไหมเนี่ยก็สัมพันธ์กันเป็นเหตุเป็นผลแต่ทีนี้พวกไอ้สัสตวาทเนี่ยนะหรือพวกสัตตวาทสัตตวาทวาทตัวนี้วาทะนะวาทะแปลว่าทิฏฐิ นะวาทะบางแห่งเนี่ยแปลว่าทิฏฐิบางแห่งแปลว่าคำพูด นะ พวกที่มีทิฏฐิเนี่ยก็จะสำคัญว่าเนี่ยสัตว์มีนะเพราะถ้าไปถามจริงๆอ่ะ อย่างที่เรียกว่าเหมือนกับว่านี่ผู้การมีนะ ผมใช่ไหมเป็นผู้การ เล็บฟันหนังเนื้อ ใช่ไหมเป็นผู้การก็ไม่ใช่เวทนาใช่ไหมไม่ใช่สัญญาสังขารหรือวิญญาณเอาวิญญาณก็เกิดดับสืบเนื่องแล้วอะไรเป็นผู้การล่ะ งั้นผู้การก็ไม่มีสินะ คือก็ที่จริงแล้วคำว่าผู้การก็ไม่มีใช่ไหมแต่อาศัยการประชุมของสิ่งนี้ทั้งหมดเรียกว่า ผู้การนะงั้นต้องเข้าใจพื้นฐานเดิมอันนี้ก่อนว่าคำว่าผู้การเนี่ยโดยสัจจะจริงแท้ไม่มีที่เป็นปรมัตถสัจจะไม่มีมีแต่โดยสมมติสัจจะแต่สมมติสัจจะอาศัย ความสัมพันธ์ขององค์ประชุมเหล่านี้เนี่ยนะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปตามปัจจัยนะเหตุเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นผลสัมพันธ์สืบเนื่องกันไปอย่างนี้แต่พวกสัสตทิฏฐิเนี่ยไม่เห็นสัมพันธ์กันแบบนั้นไม่เห็นเป็นเหตุเป็นผลก็เลยสำคัญว่าสัตว์มีเพราะสัตว์มีปั๊บสัตว์นี้เที่ยงนะก็เป็น สัสตทิฏฐิไปเลยเนี่ยนะแต่ว่าพวกที่ พาไปหมดแล้วก็ไม่เห็นมีสัตว์มีอะไรเลย พวกนี้ชาติก็ระลึกไม่ได้ด้วยนะเลยศูนย์เลยกันนี้ นะพาศพมากๆเข้าเลยไม่เห็นอดีตชาติอะไรไม่เห็นสักอย่างอดีตก็ระลึกไม่ได้ก็เห็นเนี่ยพามาแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างในนั้นเลยนะก็เลย ศูนย์เลย โอ้ยพระเจ้าถ้าพูดถึงสมัยพุทธกาลนี่เขามีนะพระเจ้าปายาสิเนี่ยนะเจ้าปายาสินี่ก็น่าดูกันนะ แกก็ให้คนเนี่ยมาชำแหละคนเป็นๆดูเลยนะชำแหละดูสิมันวิญญาณมันอยู่ตรงไหนกันแน่วะ ชำแหละหายังไงก็ไม่เจอ เอ๊ะสงสัยมันจะออกตอนตายมันแกก็เอาไปปิดไว้ในตุ่มปิดปากให้แล้วก็ให้ปิดให้มันตายนะแล้วก็ค่อยแง้มดูที่วิญญาณมันจะออกตรงไหน นะสมัยพุทธกาลนี้เขาก็มีแต่ส่วนใหญ่เขาจะทำกับนักโทษนะ นักโทษมีความผิดแกก็เอามาลงโทษแล้วก็จะค้นหาวิญญาณให้ได้นะว่ามันไปยังไงมันมายังไงมันไปเกิดยังไง บางทีแกก็ไปหาคนที่รู้จักกันมาเนี่ยนะเชื่อใจได้แกเนี่ยชั่วมาก นะรู้กันว่าคนเนี่ยเลวมากสมณพราหมณ์เขาพูดว่าบุญบาปมีจริงนะถ้าแกตายแล้วแกต้องตกนรกนี่เพื่อนนะไว้ใจเถอะลูกเมียข้างหลังฉันจะดูแลให้ ถ้าแกตายไปนะถ้าแกตกนรกช่วยมาบอกฉันทีเนี่ยนะว่านรกมันมีจริงเหมือนกันนะผมเนี่ยรออยู่ทุกวันก็ยังไม่เคยเห็นมาบอกสักทีเหมือนกันนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกโอ้แกเนี่ยดีมากสมณพราหมณ์บางพวกว่าคนดีขนาดนี้ตายแล้วต้องไปสวรรค์ เนี่ยเพื่อนลูกเมียทางนี้แกไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลให้ แต่ตายไปแล้วไปสวรรค์แล้วช่วยกลับมาบอกฉันที แกก็ใช้วิธีการหลายๆเรื่องเพื่อจะพิสูจน์ว่าชาตินี้ชาติหน้ามันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยนะแกก็ใช้วิธีมันอย่าว่าคนสมัยโน้นเลยสมัยนี้เลยนะสมัยนั้นเขาก็ลองกันมาแล้ว นะแต่ทีนี้ไอ้วิธีพิสูจน์แบบนั้นจึงไม่ใช่วิธีพิสูจน์ที่ แน่นอนอะไร เป็นวิธีการทำวิจัยที่ไม่ได้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์อะไรเนี่ยนะ ก็อย่างสมมติเราวิจัยกับพวกที่ทำชั่วมากๆบอกแกไปตกนรกแล้วช่วยกลับมาบอกฉันทีเขาไปอยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งของนรกเนี่ยนะแล้วเขาอาจจะอยู่สัก20,000 ปีนรกแล้วก็จะมาบอกเราอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่า วันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ หรือเอาของจาตุมแล้วกัน50ปีของเราใช่ไหมวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขาเท่ากับ50ปีของเราแล้วมีอายุของเขาเนี่ย500ปีทิพย์500ปีทิพย์เนี่ยนะ500ปีของดาจาตุมเนี่ยจะวันหนึ่งคืนหนึ่งของนรกไง นะวันหนึ่งคืนหนึ่งของนรกเนี่ยนะเขาโคอยู่สนรกสัก7วันเนี่ยนะแล้วค่อยกลับไปบอกเจ้านั้นนะ โอ้ยปายาสิตายไม่รู้กี่รอบแล้ว นะหรืออีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาคนเนี้ยทำดีมากๆแล้วเขาจะกลับมาบอกใหม่นะ ก็บอกว่าไปเกิดในเทวดา ถ้าไปเกิดเป็นเทวดานะก็บอกแหมเสวยความสุขสัก7วันก่อนแล้วค่อยกลับมาบอก เนี่ยนะปายาสิเนี่ย มีความสุขในดาวดึงส์สัก7วันค่อยกลับมาบอกนะเพราะ7วันนั้นเท่าไหร่700ปีแล้วใช่ไหม700ปีนั่นแหละหมายความว่านัดกันตอนสร้างเมืองเชียงใหม่นะต้องมาบอกตอนแข่งกีฬาตอนนั้นนะโอ้ยไม่ไหวแล้วนะใครจะไปรอไหวเนี่ยนะ ฉะนั้นการพิสูจน์บางอย่างนะถ้าไม่ถูกหลักเกณฑ์แล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิอะไรเนี่ยนะ ก็ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะเขาอยากรู้ว่าเอ๊ะเครื่องใน ข้างในของสัตว์เนี่ยมันทำงานกันยังไงเขาเอาทำไงไปผ่ากบเป็นๆเนี่ยนะมาดูที่เครื่องในมันทำงานกันยังไง นะไม่มีหลักวิชาอะไรสักอย่างนะแต่ว่าอยู่ๆก็เอามีดเนี่ยกรีดท้องกบเนี่ยดูที่แต่ละอย่างมันทำงานกันยังไง เนี่ยนะ เสร็จแล้วก็คนนี้ก็โดยมากก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะ มาทำเหตุไม่ค่อยดีเบียดเบียนสัตว์ไป ย้อนไปอีกอย่างหนึ่งก็คือพูดถึงปุเพนิวาสานุสติญาณเรื่องการระลึกชาติได้อันนี้ขีดความสามารถในการระลึกชาติก็ไม่เท่ากันพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมในการแสดงเรื่องระลึกชาติได้ แล้วก็เรื่องของการรู้สัตว์เกิดสัตว์ตายใช่ไหมสัตว์เกิดสัตว์ตายสัตว์เกิดสัตว์ตายนั้นหมายถึงจุตูปปาตญาณรู้ความที่หมู่สัตว์เป็นไปตามกรรมเนี่ยนะหมู่สัตว์เป็นไปตามกรรมเป็นเหตุเป็นผลยังไง นะเรื่องกรรมสกตานั่นเอง และอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายที่เราพูดวันเสาร์ที่แล้วคือ อิทธิวิธีฤทธิ์มีสองอย่างคือฤทธิ์ที่เป็นไปกับอาสวะกับที่เป็นอนาสวะที่เป็นของพระอริยะกับของปุถุชนฤทธิ์ของปุถุชนนั้นก็จะเน้นที่การเหาะเหินเดินอากาศใช่ไหมเหาะเหินเดินอากาศเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชแต่ฤทธิ์แบบนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่ามีโทษนี่นะมีโทษ ฤทธิ์ที่ เป็นอนาสวะเนี่ยนะเป็นฤทธิ์ที่เป็นโลกุตระเนี่ยคือหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือฤทธิ์ของพระอริยะเนี่ยนะ ฤทธิ์ของพระอริยะนี่เป็นยังไงอย่างไรเห็นสิ่งที่ไม่ปฏิกูลว่า ปฏิกูลเห็นสิ่งที่ปฏิกูลว่าไม่ ปฏิกูลใช่ไหมเห็นสิ่งทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่าไม่ปฏิกูลเห็นสิ่งทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่า ปฏิกูลเนี่ยนะก็มีอยู่แล้วก็อีกข้อสุดท้ายก็คือ มีสติสัมปชัญญะใน เมื่อตาเห็นรูปทั้งหมดเนี่ยนะก็มีอยู่หลายนายอันนั้นฤทธิ์ที่เป็นพระของพระอริยะ อย่างตัวอย่างที่ว่า เห็นสิ่งที่ ปฏิกูลว่าไม่ปฏิกูล ถ้าพูดโดยสรุปแบบสำนวนที่เราคุ้นเคยกันก็คือไปเห็นปฏิฆานิมิตว่างั้นเถอะคือถ้า สิ่งนั้นอ่ะมันน่าโทสะมาก แต่พระอรหันต์เนี่ยท่านจะเห็นว่าไม่ปฏิกูล คือไปเห็นอารมณ์ที่มันน่ารังเกียจซึ่งคนทั่วไปเห็นแล้วโทสะแต่ท่านเห็นแล้วเมตตาเกิดอันนี้คือท่านเห็นไม่ปฏิกูลในอารมณ์นั้นหรือท่านเจริญธาตุเนี่ยนะมนสิการสิ่งนั้นโดยความเป็นธาตุเลย อันนะ หลักก็คือปฏิกูลก่อนใช่ไหม ปฏิกูลตรงนี้หมายถึงอะไรประเภท ปฏิฆานิมิต เนี่ยนะปฏิฆานิมิตโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยจะสัตว์จะเห็นเป็น โทสะใช่ไหมแต่พระอรหันต์หรือพระอริยะจะเจริญโดย เจริญเมตตา หรือเจริญ ธาตุ มนสิการโดยความเป็นธาตุอันนี้เรียกว่าแบบไม่ปฏิกูล คือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นปฏิกูลแล้วนะคือหมายความว่ามันน่าโกรธอ่ะแต่ท่านจะไม่โกรธเพราะท่านเจริญเมตตาหรือมนสิการโดยความเป็น ธาตุ ถ้าหากว่าท่านเห็นของที่ไม่ปฏิกูล เช่นเห็นของงามๆเนี่ยนะคือตระกูลสุภานิมิตนั่นเอง เนี่ยนะสุภานิมิตเช่นเอาพูดคือเห็น เทวดาว่างั้นเถอะเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเนี่ยท่านเจริญโดยความเป็นของปฏิกูล คือท่านเจริญอสุภะ เนี่ยแล้วก็หรืออีกอย่างหนึ่งท่านก็เจริญโดย อนิจจัง เนี่ยนะอันนี้เรียกว่า ปฏิกูล เนี่ยนะท่านเจริญเห็นอารมณ์นั้นโดยความเป็นของปฏิกูลทันทีอันนะ คือถึงความงามแบบนั้นก็ไม่เที่ยงอะไรแบบนี้นะเขาเรียกว่าปฏิกูลละ ทีนี้เห็น ปฏิกูล และไม่ปฏิกูล ในข้อที่หนึ่งก็คือเจริญโดย ไม่ปฏิกูล เนี่ยนะ อันนี้อีกในหนึ่งนะอีกในหนึ่งเห็นทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่า ปฏิกูล นะ คำว่าไม่ปฏิกูลเนี่ยหมายถึง การเจริญเมตตากับการมนสิการโดยความเป็นธาตุเรียกว่า ไม่ปฏิกูลถ้าปฏิกูลหมายถึงเจริญ อสุภะและอนิจจังเนี่ยนะว่าอย่างนี้แหละเรียกว่าปฏิกูล เพราะฉะนั้นเห็นทั้งสุภานิมิตปฏิฆานิมิตท่านจะเจริญปฏิกูลก็ได้ ท่านจะเจริญไม่ปฏิกูลก็ได้เนี่ยนะอันนี้คือฤทธิ์ที่เป็นของพระอริยะเนี่ยนะหรือความที่ท่านมีสติสัมปชัญญะอย่างไพบูลย์เนี่ยนะรับอารมณ์แล้วท่านดำรงอยู่ด้วยสติและสัมปชัญญะก็ได้เนี่ยนะอันนั้นเขาเรียกว่าชลังคุเปกขาชลังคุเปกขา อุเบกขาในอารมณ์หกซึ่ง หมายถึงสติสัมปชัญญะแล้วก็มีตัตระมัชฌตตาเนี่ยเป็นตัวนำเป็นตัวหลักนั่นเองเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าฤทธิ์ที่เป็นของพระอริยะ เพราะฉะนั้นพระสารีบุตรเนี่ยนะท่านเอาพระธรรมทั้งหมดเหล่านี้นะมาเป็นเครื่องยกย่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากล่าวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความ เลื่อมใสเนี่ยนะอันนี้เป็นข้อความโดยสรุป ในสัมปสาธนียสูตร นี้ก็คงจะใช้เวลาภาคเช้าแต่เพียงเท่านี้ก่อน ข้อความในสัมปสาธนียสูตรเนี่ยนะเป็นข้อความที่เหลือก็ เป็นถ้อยคำที่ชื่นชม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซะส่วนใหญ่เนี่ยนะ นี่ก็ ต่อไปเนี่ยนะกล่าวถึงถ้อยคำของอุบาลี คฤหบดีเนี่ยนะเป็นถ้อยคำที่ปฏิญาณในฐานะว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เนี่ยนะ อุบาลีคฤหบดีนั้น เป็นอุบาสกที่ได้ปฏิสัมภิทาที่มาพร้อมกับ โสดาปฏิมรรคเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคำพูดของท่านนั้น กระว่าเข้าไปหาพระพุทธเจ้าฟังธรรมจบบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยกลับมาถึงบ้านสามารถประพันธ์เป็นคาถามาชื่นชมพระพุทธเจ้าได้เก่งขนาดนี้อุบาลีคฤหบดีเนี่ยนะ ก่อนที่จะ ได้กล่าวถึงข้อความที่อุบาลีคฤหบดีชื่นชมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเรื่องราว บุพภาคเบื้องต้น ก่อนที่จะบรรลุของท่านมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง ทีฆตปัสสีเนี่ยนะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ไหว้สนทนากัน พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่า ศาสนานิครนเนี่ยนะศาสนานิครนเนี่ยพูดถึงเรื่องกรรมเนี่ย กรรมไหนมีโทษ เขาก็บอกว่าศาสนานิครนเนี่ยนะ เขาไม่ได้พูดถึงกรรมเขาพูดถึงทันดะทันดะ ทันดะมีอยู่สามอย่างคือกายทันดะวจีทันดะมโนทันดะ เขาไม่ใช้คำว่ากรรมเขาใช้คำว่าทันดะ ทีนี้ในระหว่างสามอย่างเนี่ยนะศาสนานิครนนี่เขาถือว่ากายทันดะมีโทษที่สุด ทีนี้ทีฆตปัสสีก็ถามว่า พระพุทธศาสนาว่าไงนะมีวาทะว่าไง พุทธศาสนาบอกว่ากล่าวถึงเรื่องกรรมเรื่องกรรม ทีนี้กรรมนี้มีเท่าไหร่บอกมีสามอย่างกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมในกรรมสามอย่างเนี่ย ท่านพระสมณะโคดมท่านบัญญัติอะไรมีโทษที่สุดในสามอย่าง นะพระพุทธเจ้าก็บอกว่า มโนกรรมมีโทษที่สุดนะมโนกรรมมีโทษที่สุดมันก็เท่ากับมีความเห็นสองฝ่ายใช่ไหมของศาสนานิครนเขาถือว่า กายทันดะมีโทษที่สุด ผู้ศาสนาบอกมโนกรรมมีโทษที่สุดนะ ก็เกิด พระพุทธเจ้าก็ให้ ทีฆาตปัสสีเนี่ยยืนยัน3ครั้งว่าที่ว่ากายทันดะมีโทษนะท่านยืนยันเลย3ครั้ง ทีนี้ฝ่ายพระพุทธเจ้าบ้างทีฆาตปัสสีก็บอกว่าให้พุทธเจ้ายืนยัน3ครั้งว่ามโนทันดะมีโทษที่สุด นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้วินิจฉัยอะไร ทีฆาตปัสสีก็เข้าไปหานิครนนาตบุตรแล้วก็มีนิครนนาตบุตรก็มีบริษัทประชุมหมู่ใหญ่อยู่เยอะ มีอุบาลีคฤหบดีเนี่ยอยู่เป็นหัวหน้าของเจ้าลัทธิเนี่ยนะเขาเป็นหัวหน้าสายว่างั้นเถอะ ที่นับถือศาสนานิครน ก็เข้าไปหา พอเข้าไปหาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะก็เล่าข้อความทั้งหมดให้ นิครนเนี่ยฟังนะนิครนนาตบุตรฟังอุบาลีคฤหบดีก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะซึ่ง นิครนนาตบุตรก็ชื่นชมว่าทีฆาตปัสสีเนี่ยแสดงธรรมะดีเยี่ยมตามหลักของคำสอนว่างั้นเถอะแสดงว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงคำสอนในศาสนานิครนเนี่ยชัดเจนมากว่างั้นเถอะ อันได้ปฏิญาณธรรมะที่ศึกษามาเป็นอย่างดีถูกต้องแล้วนะอาจารย์ก็ให้คะแนนว่างั้นเถอะใช้ได้เก่งมาก นะ